หญ้าน้ำตามหนองล่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่วงบ่ายนะครับ ทาง มหาสมบัติเกษตรพารวยนะครับ มาทำการฉีดยาคุมเลนนะครับยากองหลังในนาข้าว ของคุณพ่อพิรมนะครับในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นยากองหลังนะครับบวกกับ จีแอนการ์ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สารคุมเลนในนาข้าวนะครับ สำหรับเลนนะครับคุมเลนเนี่ยฉีดระยะ ข้าวหลังหว่าน 0-4 วันนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ด้วยโดรนเกษตรนะครับ วันนี้ทีมงาน มหาสมบัติเกษตรพารวยนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับกำลังจะ ผสมเตรียมยาฉีดประมาณ 12 ไร่นะครับช่วงบ่าย
ไม่ขาย
วันที่ 21 ธันวาคม 64 นี้นะครับกำลังผสมนะครับ
ถังใหม่นี่จะลืมครับ
เตรียมยานะครับ วันนี้ทีมงานเราเพียบนะครับ พร้อมปฏิบัติหน้าที่ โดรนคุมเลนนะครับ วันนี้ทีมงานท่านอบต.เบิร์ตนะครับ ร่วมงานกันนะครับผม
อันนี้สำหรับนา6 ไร่
อันนี้นา6 ไร่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นา6 ไร่ ใช้สินค้าบวกกัน2 ตัวนะครับ ตัวเดียวกลัวไม่ชัวร์นะครับต้องบวก2 อย่างนะครับกลัวหญ้าดื้อยานะครับมันดื้อนะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสมากนะครับ ลมก็นิดๆนะครับ เหมาะที่จะฉีดยาคุมเลนในนาข้าวนะครับของ คุณพ่อพิลมนะครับ
6.25 ก็คืออีกหนึ่งงานใช่ไหม
อันนี้นะครับมาดูความพร้อมของโดรนนะครับ อันนี้พร้อมที่จะฉีดแล้วนะครับสักครู่นะครับ รอเจ้าหน้าที่ นิดนึงนะครับ กัปตันโดรนวันนี้คุณเบิร์ตนะครับ อันนี้กำลังเติมน้ำยานะครับกองหลัง บวกกับ จีแอนการ์ด นะครับ ฉีดคุมเลนในนาข้าวในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับปฏิบัติการโดรนช่วงบ่ายๆนะครับอากาศนิ่งมาก วันนี้กัปตันเราเนี่ยคุณเบิร์ตนะครับ ระดับมืออาชีพนะครับ ครับสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้กำลังเตรียม วอร์มเครื่องก่อนนะครับ เตรียมเซตระบบนะครับการบินนะครับ เข้ารันเวย์นาข้าวนะครับในเขต ร้อยเอ็ดของเรานะครับวันนี้ โอเคนะครับ